สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Life is Me นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนมาสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเรามารีวิว Doten เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจะถามทำไมพี่นี่คือ Doten จังเลยนะคะแจเต็นไปไหนแทเต็นไปไหนเธอโนโน โนเต็นอะไรอย่างเงี้ยออเต็นไปไหน คือในคลังเราตอนเนี้ยคือมี Doten เยอะเยอะแบบเยอะที่สุดคือ คือเยอะเยอะมากอะแล้วคือยังไม่ได้รีวิวแบบแบบว่า Doten แจเต็นสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าถือโอกาส ครั้งนี้ก็เลยว่ารีวิว Doten เลยละกันนะคะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวรีวิวเรื่องหนึ่งซึ่งบอกเลยว่า มันแบบว่า สนุกจริงๆมึงทุกคนสนุกแล้วแบบว่าเฮ้ยมันเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Life is Me ด้วยนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเรามาจะมาเข้าสู่เรื่องนิยายเรื่องอ่านิยายฟิกเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าชื่อเรื่องคือ มิสเตอร์ Hollywood Doten นะคะอ่านามปากกาคือวันวานอ่ะก็ชัดเขามีภาษาไทยให้เราอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะดูความอธิบายก็คือกลับมาแล้วหรอพ่อคนพ่อคนดังเรื่องนี้ค่ะจะมีทั้งหมด สิบสี่บวกสอง สิบสี่บวกสองคือสิบสี่ตอนบวก special อีกสองนะคะเรื่องนี้นะคะดีเนี่ยก็คือลูกของถานะคะซึ่งอายุ ในเรื่องนี้คือสิบ สี่หรือสิบหกเนี่ยแหละอ่ะสิบหกปี นะคะก็คือ ความความความอุ๊ยความฝันของน้องดีเนี่ยคือ จะเป็นนักร้อง นะคะคือเขามีไอดอลคือคุณคิมดีแลนนะคะซึ่ง ถาเนี่ยก็คือพี่เด่นนะคะถาเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นคุณแม่ที่แบบว่าขายขนมดีมากนะคะ ดูแลดีมากคือดีอ่ะดีจนแบบว่า เขาเนี่ย จะพูดว่าไงย้อนต้องแบบย้อนอดีตไปก่อนนะเธอคืออดีตคือ ฐานกับดีแลนเนี่ยคือเป็นแฟนกันมาก่อนเนาะแล้วก็ เขาก็เจอกันแล้วก็โดนจีบกันงี้ใช่ไหมแล้วเขาคือดีแลนเนี่ยจะมีความฝันคือ อืม อยากเป็นนักร้องแล้วเขาไปเซ็นสัญญานะคะบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาที่แบบบ้าบอคอหอยพอกมากเลยเธอคือ สิบหกปี มึงสิบหกปีเลยนะเว้ยเก แล้วดีแลนที่ไปปุ๊บอะก็ไม่รู้ว่าฐานอะ ท้อง อันนี้เรื่องจริงเลยเธอ ก็คือแบบว่า จนแบบ เออ ถามว่า นี่เอ่อ ดีแลนก็ถามว่ารู้ไหมก็ก็รู้ว่าเธอแต่ว่าที่รู้เพราะว่าอืมจะมันลืมเนื้อเรื่องมันคืออ่านนานไปแล้วอะเธอ ก็คืออืม แป๊บนึงก็อ๋อเพื่อนแก๊งแก๊งเขาเนี่ยตามสืบถาถามาตลอดว่า ถาตอนนี้เป็นไงบ้าง คือพ่อแม่พ่อแม่ของฝั่งดีแลนเนี่ยคือ ตอนแรกคือไม่ชอบถาเลยคืออ่ะสถานะมันก็ไม่ต่างกันอยู่แล้วคือ ดีแลนนี่คือแบบว่าอืมร่ำรวยแต่ฐานคือแบบว่าใช้ว่าต้องเรียกคำว่า พอมีนะคะพ่อแม่ดีแลนก็คือไม่ชอบแต่พอ ดีแลนรู้ว่าฐานท้องบอกพ่อแม่เลย พ่อ ก็คือบอกว่าผมมีลูกมีหลานมีกระถานซึ่งพ่อแม่ก็แบบจริงหรือเปล่า สรุปคือจริงจ้ะฐานท้องก็ตั้งแต่สิบแปดมั้งถ้าจำเนื้อเรื่องได้อยู่นะคือสิบแปดก็คือท้องน้องดีนนะคะคุณคุณพ่อคุณแม่ก็คือดูแลดีนะคะคือฐานเนี่ยก็อยากจะมีร้านเค้กเป็นของตัวเองร้านคาเฟ่เป็นของตัวเองก็คือตอนแรกเนี่ยตอนแรกคือไม่แบบพ่อแม่พูดว่าไม่มี ไม่มีแบบทุนจะให้พอหลังจากนั้นอ้าวมีทุนให้สร้างร้านให้ ก็ดูแลน้องดีน้องดีก็อยากเป็นแบบนักร้องมีไอดอลคือคุณดีแลนคิมซึ่งหารู้ไหมว่านั่นแหละนั่นคือพ่อของเธอเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามอ่านนี้เลยอาจจะดูพูนวนวนนึงเพราะว่าต้องนั่งจูนเรื่องเนื้อเรื่องใหม่นั่นเองนะคะทุกคน ก็ลองหาก็ได้ doten มีเยอะเลยในคลังเรานะคะก็จะทยอยทยอยออกออกออกมาออกมาให้แบบมากที่สุดแจ้เต้นก็อย่าเพิ่งเสียใจอย่าร้องไห้นะเธอมีเหมือนกันก็เราก็ทยอยแบบรีวิวรีวิวให้ฟังแท้เต้นก็มีนะเยอะเลย นะคะทุกคนก็ ฝากไปฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ <coughs> อาจจะเป็นเสียงต่ำนิดนึงเพราะว่าไม่สบายด้วยนะคะก็คือ อืม เดี๋ยวเราคลิปหน้าแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมเสียงเรามันแบบต่ำๆลงแล้วแบบ เอาเรียกง่ายว่าจิตใจไม่ค่อยดีแล้วกัน นะคะทุกคนก็วันนี้ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะทุกคน